เอียงพี่น้องขาวๆนั่น เห็ดปัวครับปาดพี่น้องนั่นกระแมน ครับ ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่ยี่สิบกรกฎาคมครับครับบ่าวโตมื้อนี้ครับมาพร้อมไอ้ดินครับพี่น้อง
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินอีสานครับ
ครับมาหาหลอกเบิ่งเห็ด
สิได้บ่ล่ะฮึ
ครับ สิบ่ได้บ่เห็นเขาเจ้าว่าเมียบางคันครับ
พ่อใหญ่นึงเอาไปบ่หันหนอกบ่ใหญ่นึงเนาะ
หอบักใหญ่ หนึ่งพี่น้อง สำคัญว่ามันเพิ่นมันโตสิเป็นจังไดเนาะ
ครับ
ครับว่าบ่เป็นครับบ่ได้ให้ก็เบิ่งกับตาเปล่าก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปลากันครับไปตามไปลุ้นน้ำบ่าวกับไอ้ดินครับว่าสิหมานบ่ครับ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ก็เข้ามาเบิ่งน้ำไอ้ดินครับบ่อันเนี่ยเคยได้ครับพี่น้องปีกายได้อยู่ครับถือว่าได้หลายอยู่แต่ว่าปีนี้จักสิเป็นจังไดแต่ว่ามั่นใจแล้วล่ะว่าเพิ่นออกคักแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าได้เมื่อคันปาดครับพี่น้องเป็นตาซ่อนคัก ครับมีแต่ดอกงามๆ สำคัญฮอดที่เจ้าของที่เป็นจังไดเนาะ ได้พอดอกบ่หมูไปครับไปไปลุ้นน้ำกันได้ดอกไอ้ดิน ป้าครับไอ้ดินพอแล้วครับพี่น้อง สองสามดอกโอ้ยเห็นหอยกินกอกยาผู้ใดน้ำมันนี่ครับพี่น้องดอกนึง <laughs> วาสนาเจ้าของครับได้พอดอกแรกกับดอกแวงๆครับโอ้ยครับ พอแล้วครับพี่น้องสองดอก นี่ครับ เห็ดทานครับปีนต่ำ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกแค่หน่อยๆครับ มีอยู่ครับอันดอกน้อยๆ ครับหาเห็ดกับบ่คือมันได้พี่น้องละนี่ <laughs> บ่ได้ได้ติดตาครับ โอ้ยได้ดอกแดงๆครับพี่น้อง ครับพอดีไก่ครับ แถว กอไลนี่ครับพี่น้อง ครับบางที แวะไปหาเบิ่ง หน่อไม้ไร่ครับไปไกลกัน ครับเพราะว่าเห็ดนี่ เอ้ยบ่เป็นตาคือครับพี่น้อง เราหาเลาะไปได้ก็บ่มีครับคนก็หลายนำมัน ครับบ่าวบอยก็ ไอ้ดินก็ไปทางพุ่นครับ บ่าวก็เลยนะ บ่ได้อย่างหนึ่งก็หาเอาอย่างหนึ่งครับไป ลุยไปเบิ่งหาเบิ่งหน่อไม้ไร่น้ำปาด ครับพี่น้องหน่อไม้โจดครับครับหน่อโจดอุ้ยอุปุเลยพี่น้อง บ่าวบ่ได้เอาเสียมมานำครับ พุ่นละ ครับพุ่นละขาวๆครับ แกงแซ่บครับพี่น้อง ครับมีดก็บ่เข้าปานใด ออกไปละ น้องเอ้ยครับ ทำงานก่อนละ ครับ เอาไปหมดทุกอย่างที่ขวางหน้าครับพี่น้อง ครับ เอาไปน้ำครับบริเวณเท่ากับหน่อใหม่ไปน้ำครับ เพื่อบริเทียเที่ยวครับพี่น้อง ครับละ ดูสิ เก็บให้เรียบครับพี่น้อง ครับนะ ครับ แหนงเนี่ยนั่นก็เอาไปนะ ครับไม่ไร ตอน เดี๋ยวบริเสียเถียวครับ ใส่ประโยชน์ได้เบิด ครับพี่ครับ ครับแหนงกันนี่มีแต่แหนงงามครับพี่น้อง ครับเอาไปทำครับงาม ครับนะ แต่เนี่ยงามงามครับ ภาพนี้พี่ครับพี่น้อง พลาดครับพี่น้อง ครับนะงามๆเลยอ่อนๆ ครับ สวยๆครับแต่ละหน่อ ครับพี่น้องมานี่ ครับตอนนึงดิ นี่ไม่ไรครับ โอ้ยออกได้บ่ล่ะ ผ่านนะครับแต่ว่ามันออก เอาขอพี่น้องพี่น้อง เสียดายครับเห็นแล้วก็ต้อง เอาไปนำคนนะ หน่อคน อยากครับเดี๋ยวเสียมันนำพี่น้อง ครับนี่ก็มีแต่ว่าบ่เอาดอกครับ ให้เพิ่นเกิดซะบ่อยากเก็บเพิ่น ครับผม ครับน้ำมันเหี่ยวเพิ่นก็บักหลายครับพี่น้อง มาที่หากระโดดครับเพราะหักได้ก็สิหักเอา ว่ามีดเบากับมีดสตันครับพี่น้อง ครับขั้นหักยาวเนี่ยเบาจากที่คอนไปนั่น ครับเลย ครับเดี๋ยวจากที่คอนไปนั่น เสียดายครับขั้นพอแล้วก็ดี ครับแนว บ่พร้อมครับ บ่ว่าที่ได้มา หาหน่อไม้มื้อนี้ว่าที่ตั้งใจว่าที่หาเฮ็ดบ่คือเปล่าก็ เลยเข้ามาหาหน่อไม้ครับ เพื่อบ่ได้เสียเที่ยวครับพี่น้อง ใจงามครับ แหนงมันก็ดีแหนงมันใหญ่ เฮ็ดกับคนหาหลายครับบ่ค่อยมี ครับงามเลย ครับนอนหนึ่งพี่น้อง นอนงามนี่ครับนอนนี่ก็ดี ป๊อดครับพี่น้องเบา ก่อนครับพี่น้องป๊อดครับหมักไหลนะครับ ป๊อดครับขาดที่ได้ พี่น้องเอ้ยครับ เบาที่ฮักก็รถแบบสูงๆนะครับ ป๊อด งามเพียงครับ นะพี่น้อง โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง ป๊อด ครับนะแม่นครับ ครับน้องมาก ครับหน่อยใหญ่หน่อยหน่อย ครับก็หน่อยเบาที่ว่าเอา ครับนี่พอได้ ครับเดี๋ยว ถ้าคุณครับนี่ครับพี่น้อง อ่อนท่อนครับ ครับมีแต่เนื้อเป็น งาม ครับนี่เพิ่นเอาครับพี่น้อง ดู ครับ ครับ เอาไก่ที่ห้าไร่อ้วนแล้วครับพี่น้อง ครับก่อนไปนะ ครับโอ้ยหลายครับพอดิ ที่นอนง่ายๆครับพี่น้อง ครับตอนอวยไปคอยอวยไปหาหลุดแล้วครับ กระตาหน่อยพูด ไปครับพี่น้อง เอียงพี่น้องขาวๆนั่น เห็ดปัวครับปาดพี่น้องนั่นก็แม่น ครับแต่ว่าบ่หลายปานใดครับครับ พี่น้อง ครับบ่ได้บักหลายเนี่ยพี่น้อง ครับ ครับเกียบเถาครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่ ครับเอาไปหมกครับ ป๊าดพี่น้องก่อนนี่ก็ได้ป๊าดครับ <laughs> ครับบอกก็ใส่เห็ด ครับว่ามีเนี่ยใส่ใส่เห็ดครับ ครับ ข้างหน้าครับพี่น้อง ป๊าด ครับละ ครับพี่กระหาเต้ากัน โอ้ครับพูดละข้างหน้า ครับพูดละ ลองงามๆอวบเลย ครับพี่น้องเบาหมดแล้วครับเต็มกระตาจุนพูน ครับ ทั้งนออะไรนอเหี่ยวครับ สมกันไปครับนี่เฮ็ดก็ได้หน่อยหนึ่ง ครับบ่าวโตสิได้กลับแล้วครับพี่น้อง อ้ายเพิ่นกระทาแล้ว ครับบ่าวโตขอบคุณขอบคุณเด้ออีพ่ออีแม่ครับไอ้อ้ายใต้ยิ่งทุกผู้ทุกคนครับที่เขามาเบิ่งมาแย่ง มาลำมาแล่บ่าวโตครับก็ขอบคุณหลายๆครับขอให้พ่อพี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนครับครับบ่าวสิได้กลับแล้วยุ่งกันหลายครับพี่น้องนี่ก็กันได้ใครเนี่ย ครับกันได้ก็กันได้บ่เบิดบ่เลยครับ ใครก็บ่มาครับไปกลับพี่น้อง เมื่อไรครับ